มา แมวอารมณ์ดีค่ะ นั่น เห็นไหม นั่น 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 เป็นไรไม่รู้ <laughs> หมด นั่นแหละค่ะ เขาละค่ะ อากาศดี อารมณ์ดี วันพระนะ วันนี้ไม่ได้ลงข้างล่างเนาะ เพราะว่างานค่อนข้างเยอะนะคะ ไหนจะไหว้ตรงนู้นตรงนี้เนาะ อ่ะ ขึ้นมาก็เลยชวนเล่น เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ เนี่ย เห็นไหม <laughs> นั่น นั่น โชว์ไข่ด้วย เป็นไงล่ะ กินดีๆ นั่น นอนทับด้วย เอา นี่ นั่นแหละค่ะ นั่น อ้าว นั่น เรื่องทำโมนแล้วขอให้บอกนะ นั่น <laughs> อ้าว อันนี้อ่ะ ต้องเห็นมุมกว้างนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปจับใกล้เขาแล้วตอนเขาม้วนตัวแล้วกล้องตามเนี่ย เดี๋ยวจะเวียนหัวนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ต้องไว้ไกลๆอย่างนี้เนาะ นั่น นะคะ แต่เขาก็เก็บหมดทุกเส้นนะคะ ไม่เหลือหรอก เมื่อก่อนซื้อให้กินนะคะ ไม่กิน นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไง นี่ นี่ เป็นไง <laughs> สุดแสบค่ะ สุดแสบ กินให้หมดลูก เหลืออีกเส้นหนึ่งอะ หนูนะ หนูนอนทับอยู่ นี่ นี่ด้วย อ่ะ นี่ อ่ะ นั่น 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 <laughs> นี่เส้นหนึ่งอ่ะ อีกเส้นหนึ่ง มาเอา เร็ว อ่ะ <laughs> อ่ะ นั่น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 เป็นไง นี่ไงรวยนี่ เธอนะดีจนหายไปหมด ไม่รู้ว่าเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงลิง เนี่ยอีกเส้นหนึ่งอ่ะ <laughs> จิ้มตูดแมว อากาศดีค่ะวันนี้เช้านี้นะ อากาศเย็นสบายนะคะ โอ๊ย มันเคี้ยว เนี่ยค่ะแล้วก็เด็กก็กิ้งตกเตียง ไม่เคยไม่ตกนะ <laughs> เคยกระโดดข้ามไปนู่น กระแทกพัดลมหงายท้องก็มีนะคะ เนี่ย มารวยนี่แหละ <laughs> มารวยโอลี่ ไปแล้วค่ะ นะ ดูความซ่าแสบของเขานะ มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละก็ รักแต่ไม่ได้ตามใจขนาดนั้นนะคะ ก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเนาะ เขาก็จะรู้ค่ะแล้วเขาก็จะรอนะ เพราะตาเนี่ยทำงานตลอดเวลานะคะ เขาก็จะรู้เนาะ เดี๋ยวนี้เริ่มรู้แล้วค่ะว่าเวลาไหนตาทำงานเขาก็จะไม่กวนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ให้เวลาเล่นกับเขา นะคะเป็นช่วงเวลาเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมารวยนะคะ ช่วยดูผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะจะได้มีเงินใช้หนี้เนาะ หนี้ของตาก็ไม่ได้มีอะไรแล้วค่ะเนี่ยค่ะทำห้องให้เขาใหม่ เนาะไหนจะประตูแมวไหนจะกั้นระเบียงเนาะ หน้าต่างอะไรเงี้ยทำหมดทุกอย่างเลยนะคะไม่ให้เขาปีนได้เนาะ ก็ ทั้งหมดนี่แหละค่ะ นี่อย่าแท้ ดื้อจัง ไปแล้วค่ะทุกคน bye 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 งับ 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 นั่น ครับขึ้นมา ครับขึ้นมาเร็ว แล้วมาให้พี่ตาเร็ว ไม่เอา เมื่อก่อนเคยคาบขึ้นมานะคะเดี๋ยวนี้ไม่คาบให้เลย ไปแล้วค่ะ